สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับปืนร้อยนัด MG36 นั่นเองนะครับ เฮ้ย เขาจะบุกยาปะเนี่ยเพื่อนระวังด้วยนะเพื่อนๆ อุ้ยเพื่อนเราตายครับท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนผมตายได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เอ็งดูถูกร้อยนัดเกินไปหรือเปล่าเอ้าโอเคสวย อุ้ยโอ้โหผมเกือบได้คิวแล้วครับ อีกนิดเดียวเองอ่ะผมก็ได้คิวแล้วโอ้โหบ้าเอ้ย ไม่น่าตายเลยเรา เรียบร้อยเจอระเบิดสูตรผมเข้าไป อ่ะขออีกสักลูกหนึ่งสิ อ๋อรอบนี้เราไม่ได้แฮะ ตายไป โอ้โหเวรกรรมถ้าเกิดเขาไม่ปาระเบิดอ่ะผมน่าจะรอดครับ อย่างน้อยๆได้มา2คิวผมว่าก็ยังดีอยู่นะโอ้โหเล่นร้อยนัดกว่าจะยิงได้แต่ละคิวท่านผู้ชมช่างยากลำบากซะเหลือเกิน ยาวมีนะท่านผู้ชม โอ้ได้มา2คิวอีกแล้ว ขอ3คิวบ้างก็ได้เฮ้ยติดแต่2คิวนี่แหละผม <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้ยโอ้โหโดนแสงอีก สวยจริงๆเลยเรา โอเคตายไป เดี๋ยวผมโดนแสงรวบครับ ตายเพิ่มไป ยาวมีครับท่านผู้ชมแต่ผมต้องเอาสั้นก่อนอ่ะ สวยเพื่อน จะทำอะไรจะทำอะไร เฮ้ยเขาวิ่งยังวะโอ้โหเขาวิ่งได้ครับ ระวังอ่ะโอเคผมได้ระเบิดฟรีแล้ว โอ้โหผมโดนแสงใครบ้างวะเนี่ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
อะไรเพื่อนฮะเอ็งปาแสงใส่ใครวะเฮ้ยนี่เอ็งไม่รู้จัก MG ซะแล้ว เออสวยเพื่อน MG36 เชียวนะเฟ้ย เฮ้ยเพื่อนเขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้วในโมงเขาเจ็บแล้วครับไปต่อผมตายแน่นอนท่านผู้ชม สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขออีก9คิวก่อนครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมว่าผมเก็บระเบิดควันไว้ดีกว่าครับ ปาระเบิดเข้ายาว โอเคเขาตายกับระเบิดผม วิ่งกลับก่อนครับเกิดเราน่าจะมาแล้ว เกิดเราเพื่อนเกิดเรายาวก็มีครับ โอ้โห สั้นเข้าครับ เรียบร้อยผมตาย เอาไงดีครับเนี่ยเต็มที่แล้วนะผมอ่ะ ปาระเบิดดักยาวไว้ก่อนก็ได้ครับ ให้ตายเถอะเขาเห็นผมอีก เฮ้ยเจ็บแล้วดิเจ็บแล้วดิ เอาตายไปเพื่อน อ้าวเฮ้ยโอ้โห sniper โดน sniper ยิงตายผมที่จบเลยครับบุกเลยครับท่านผู้ชม ผมมาสร้างจังหวะให้ตัวผมเองดีกว่า ตายไปครับ ตายต่อไปครับ เกิดมีอีกครับ ตายเพิ่มไปครับ อุ้ยโอ้โหเวรกรรม รอบนี้ผมไปยาวเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว ตายไปเพื่อน โอ้โหเกิด2คนไอ้บ้าเอ้ย ตั้งป้อมไว้เลยเพื่อนขวามือเรามีโอเคตายโอ้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้คิวว่ะ เออตายไป สวยเพื่อน อุ้ยเวรกรรม เฮ้ยผมจะได้20คิวแล้วครับอุ่นใจแล้วตอนนี้ เพื่อนผมแซงไป2ลูกนะครับน่ะ มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหอย่างมันนะท่านผู้ชม ผมต้องการให้เพื่อนเรานำให้อ่ะครับ โอ้โหเวรกรรม รอบนี้ไปสั้นต่อครับท่านผู้ชม นี่เองไม่รู้ใช่ไหมว่าข้า อะไรล่ะเฮ้ย โอ้โหผมได้ AP อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ยาวกันต่อเลยครับ อุ๊ยโดนแสงตัวเองปะเนี่ยผม โหแต่แสงยาวเพียบเลยว่ะท่านผู้ชม อะไรอะไรฮะ นี่เองคิดว่าข้าสู้ไม่ไหวหรือยังไง อย่าซ่ากับ sniper เข้าใจเปล่า วิ่งสิครับโอ้โหวิ่งไม่พ้นท่านผู้ชม โอ้โหผมว่าร้อยนัดของเราเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับล่อไป25 kill ละ โอ้โหคนนี้ไม่ตายอ่ะท่านผู้ชม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาละครับรอบที่2เนี่ยเรามาต่อซิงเกิลกันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าซิงเกิลเนี่ยเราจะรอดไหมนะท่านผู้ชม เพราะว่าปืนเขาแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าดีกว่าผมหลายเท่าแน่นอนเฮ้ย อ้าว งงไปดิ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะเพื่อน โอ้โห อุ้ยโอ้โหผมไม่น่ายิงลมเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสองทางไม่เอาเพื่อน อ้าวสวยอยู่อุ้ย sniper เขาชนะครับ เอ้าเฮ้ย ขวามือผม เอ็งฆ่าใครเมื่อตะกี้นี้ เฮ้ยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ กลัวที่ไหนล่ะกะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ เพลงนี้โคตรเก่าเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วผมติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยถ้าอีกทีมหนึ่งเขาเอ้ยอีกทีมหนึ่งว่ะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเล่น snipe อย่างนี้เนี่ย MG เราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหเวรกรรมผมได้ยินเสียงอ่ะเมื่อกี้บ้าเอ้ยแต่ยิงเขาไม่ตายครับ อ้าวดอมดอมมองมองอย่างนี้ก็เสร็จโจรสิครับ อ้าวเฮ้ยปาระเบิดแล้วยังไงคิดว่า MG กลัวหรือยังไงฮะเจอหนึ่ง ก็มาดิครับก็มาดิครับเอ้ยเจออีกหนึ่งครับ อุ้ยโอ้โหเวรกรรมสองทางท่านผู้ชม ฮันแน่ฮันแน่ เฮ้ยปาระเบิดยัดที่ครับ อยากหน้าหงายก็เข้ามาดิครับ อุ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอเคเขาโดนข้างหลังยิงด้วยครับ โกดังมีครับ หลังผม ไม่ตายเหรอวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยโกดังมีแล้วผู้ชม อยากหน้าหงายก็มาดิครับ มันหมดยุค sniper แล้วเพื่อน ยุคนี้มันต้อง MG ครับ อยากหน้าหงายก็มาดิครับ <laughs> อยากหงายก็มาดิครับ ฮะ อุ้ยเวรกรรม อะไรเคยเห็นเป้า MG แอบกล่องอะ ยูซี่แล้วยังไงวะเฮ้ยฮะ อุ้ยโอ้ยผมโดนยิงหัวครับ อ้าวงงดิงงไปดิเจออีกหนึ่งครับ อุ้ยโอ้โหเวรกรรม อยากหน้าคำมัมก็เข้ามาดิครับ <laughs> อย่างชอบอ่ะบอกเลยขวามือผมมีครับ อะไรเองยังเล่น sniper ไม่เลิกใช่ไหมเพื่อน ฮะ เออ ก็มาดิครับ3 คิวอ่ะครับเฮ้ย สะใจเว้ย ฟาร์มาแล้วยังไงอ่ะครับถามหน่อยเถอะ <laughs> เจอหนึ่งครับ น่าจะในโกดังมั้งท่านผู้ชมใช่จริงๆด้วย อะไร โอ้โหอันนี้ผมยิงเขาไม่โดนเลยอ่ะ อะไรยิงใคร ฮั่นแน่โอ้ย sniper เขาแอบอยู่ตรงกล่องครับ โอ้โห ปืนมีก็ใช้ปืนสิเพื่อนอย่าใช้นี้มันไม่ดีรู้เปล่า อ้าวอ้าว เฮ้ย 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 บ้ากันนะ นี่มันบ้าไปแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะซาร่า นี่มันบ้าชัดๆไปแล้วอ่ะ มันบ้าเกินไปแล้วอ่ะซาร่า <laughs> อีกคิวเดียวครับ โอ้โห มันบ้าไปแล้วอ่ะซาร่า เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าปืน Devil MG36 สำหรับปืนกลหนักกระบอกนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยยิงโดนเขาทุกนัดนะครับขอย้ำว่าทุกนัดนะศัตรูเนี่ยจะหายอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะกลายเป็นข้อดีของเราในทันทีเลยนะแต่ถ้าเกิดเรายิงเขาแบบไม่โดนทุกนัดใช่ไหมครับตรงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้นะครับเพราะว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยการลั่นของกระสุนปืนจะช้านั่นเองนะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบได้นั่นเองนะครับในเรื่องของความแรงเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าปืนนี้แรงจริงๆนะแต่ข้อเสียของปืนนี้เลยนะครับนั่นก็คือการยิงในระยะกลางกับในระยะไกลเนี่ยจะยากมากๆนะครับเพราะการเกาะกันของกระสุนปืนเนี่ยไม่ค่อยดีนั่นเองนะสำหรับใครที่ต้องการยิงใน2ระยะนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความหลังกับปืนนี้กันหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ